สวัสดีครับสำหรับคลิปนี้มีเรื่องราวดีๆที่จะจุดประกายความคิดดีงามที่จะเกิดประโยชน์ต่อสังคมอย่างมากๆเลยนะครับว่าด้วยเรื่องของธนาคารเวลาไปสู่ธนาคารงานธนาคารเวลาเป็นลักษณะของการที่เราเอาเวลาไปฝากธนาคารเมื่อถึงเวลาเราก็ไปถอนเวลาที่เราฝากอาจจะมีดอกเบี้ยติดไม้ติดมือกลับมาด้วยนะครับถอนเวลานั้นกลับมาสู่ตัวเราเองแนวความคิดนี้เป็นการจุดประกายไปสู่ธนาคารงานเอางานไปฝากธนาคารเมื่อถึงเวลามีดอกเบี้ยของงานติดไม้ติดมือกลับเข้ามาแล้วตัวผู้ฝากที่เป็นเจ้าของงานที่เคยทำงานและไปฝากธนาคารไว้สามารถที่จะถอนงานอันนั้นออกมาจากธนาคารเพื่อเป็นประโยชน์กับตัวเองมีแนวความคิดดีๆเรื่องราวเป็นอย่างไรพร้อมแล้วไปชมกันเลยครับ สำหรับเรื่องของเวลานั้นเราอาจจะคิดว่าเวลานั้นเป็นสิ่งที่ เราไม่สามารถที่จะครอบครองได้นะครับ เราจะใช้หรือไม่ใช้ก็หมดไปไม่สามารถที่จะเก็บออมได้ซึ่งแน่นอนอันนี้เป็นลักษณะที่เป็นธรรมชาติของเวลาแต่ว่ามีแนวความคิดหนึ่งนะครับจริงๆจุดประกายมาจากรายการเจาะใจนะครับเป็นช่วงที่คอลัมนิสต์คือคุณอุ๋ยบูดาเปสต์นะครับได้มาบอกกล่าวเล่าขานกันเกี่ยวกับเรื่องคอนเซปต์ของธนาคารเวลาซึ่งจะสรุปให้ฟังง่ายๆนะครับแล้วก็เสร็จแล้วไปต่อยอดแนวความคิดสู่สิ่งดีๆที่จะเกิดขึ้นในสังคมนะครับว่าด้วยเรื่องของธนาคารงานธนาคารเวลาเนี่ยนะครับที่มีการพูดถึงก็คือในสังคมสังคมหนึ่งนั้นนะครับจะเปิดโอกาสให้ผู้คนเนี่ยสามารถที่จะไปอุทิศตนหรือไปใช้เวลาเพื่อบำเพ็ญตนให้เป็นประโยชน์ต่อสังคมหรือต่อชุมชนได้อย่างยกตัวอย่างเช่นอาจจะมีคนหนุ่มคนสาวนะครับที่ใช้เวลาว่างในวันธรรมดาหรือในวันเสาร์อาทิตย์เนี่ยนะครับไปบริการผู้สูงอายุนะครับที่อาจจะเป็นบ้านของผู้สูงวัยนะครับหรือผู้ที่ทุพพลภาพหรือผู้ที่ป่วยต่างๆเนี่ยอาจจะด้วยการเข้าไปดูแลเอาใจใส่นะครับด้วยการที่เข้าไปพูดคุยนะครับไปซักเสื้อผ้าไปเตรียมอาหารหรือว่าไปทำความสะอาดห้องหรือไปทำอะไรต่างๆก็แล้วแต่ที่มีประโยชน์นะครับในสังคมเสร็จแล้วก็นับเวลาที่ตัวเองนั้นได้ไปทำคุณประโยชน์นะครับให้กับสังคมไม่ว่าจะเป็นบ้านพักคนชราหรือว่าจะเป็นที่บ้านผู้ป่วยหรืออุทิศตนในกิจการอื่นใดเพื่อสังคมนะครับเสร็จแล้วจะเริ่มเข้าเวลาเช่น คนคนนั้นเนี่ยใช้เวลานะครับสามชั่วโมงในวันเสาร์นะครับที่บ้านพักคนชราไปพูดคุยกับคนชราไปป้อนอาหารนะครับหรือว่าไปร่วมกิจกรรมต่างๆเพื่อสร้างความบันเทิงให้กับผู้ชราที่บ้านพักคนชราต่างๆเหล่านั้นเนี่ยก็จะจดเวลานี้เอาไว้นะครับเหมือนกับมีหน่วยงานกลางหรือธนาคารเนี่ยจดเอาไว้ว่าสามชั่วโมงนะครับคนคนนี้ได้มาบำเพ็ญประโยชน์ที่บ้านพักคนชรานะครับหลังจากนั้นเขาก็สามารถที่จะเก็บสะสม การบำเพ็ญตนหรืออุทิศตนเพื่อประโยชน์ต่อสังคมในด้านต่างๆเนี่ยไปได้เรื่อยๆนะครับอาจจะเป็นสัปดาห์หน้านะครับมีเวลาครึ่งวันไปอุทิศตนที่บ้านของผู้ที่ทุพพลภาพนะครับหรือไปอุทิศตนที่มูลนิธิอะไรต่างๆลักษณะนี้เป็นต้นเสร็จแล้วหน่วยงานกลางหรือที่เปรียบเสมือนธนาคารเนี่ยก็จะจดเวลาของเขาแล้วก็บวกไปเรื่อยๆนะครับเป็นห้วงเวลาที่เขาทำคุณประโยชน์ให้กับสังคมนะครับเมื่อครบหนึ่งปีคนคนนั้นก็อาจจะมีชั่วโมงในการบำเพ็ญประโยชน์อุทิศตัวให้กับสังคมเนี่ยเป็นชั่วโมงรวมเช่นสองร้อยชั่วโมงเป็นต้นนะครับคราวนี้พอครบหนึ่งปีในหน่วยงานกลางที่เปรียบเสมือนธนาคารเนี่ยก็อาจจะมีระบบในการจูงใจเช่นมีดอกเบี้ยนะครับให้ที่กี่เปอร์เซ็นต์ก็ว่าไปจากสองร้อยชั่วโมงที่บำเพ็ญประโยชน์ต่อสังคมไปเนี่ยเมื่อครบหนึ่งปีแล้วก็จะได้รับดอกเบี้ยกลับขึ้นมาเป็นสองร้อยสิบชั่วโมงเป็นต้นคราวนี้เมื่อคนคนนั้นนะครับชราภาพลงไปหรือว่าล้มป่วยลงไปเนี่ยก็ตรงกันข้ามตัวเองมีเวลาที่ตัวเองนั้นบำเพ็ญประโยชน์เพื่อสังคมเนี่ยบันทึกเก็บออมเอาไว้ในธนาคารเวลานี้ไว้อยู่แล้วนะครับคราวนี้เมื่อตัวเองล้มป่วยหรือว่าไม่สบายหรือไม่สามารถประกอบกิจการอะไรได้หรือหรืออายุมากนะครับต้องเข้าบ้านพักคนชราอะไรต่างๆก็สามารถที่จะเบิกเวลาที่ตัวเองนั้นบำเพ็ญประโยชน์ในสังคมเนี่ยกลับคืนมาเช่นมีสองร้อยสิบชั่วโมงก็อาจจะใช้ เบิกมาสิบชั่วโมงนะครับในการที่ไปบอกธนาคารว่าขอเบิกเวลาที่ตัวเองนั้นได้เคยบำเพ็ญประโยชน์หรือทำคุณประโยชน์ให้กับสังคมในห้วงเวลาที่ผ่านมาจากสองร้อยสิบชั่วโมงเนี่ยเบิกมาสิบชั่วโมงนะครับหลังจากนั้นหน่วยงานกลางหรือธนาคารเวลาเนี่ยก็จะเอาสิบชั่วโมงเนี่ยนะครับไปประกาศหาผู้ที่ บำเพ็ญประโยชน์ในในกลุ่มอื่นๆเช่นกลุ่มอายุของผู้ที่มีอายุที่น้อยกว่าที่เพิ่งจะเริ่มสะสมเวลาที่ทำคุณประโยชน์ให้กับสังคมต่างๆเป็นต้นนะครับแล้วสิบชั่วโมงนั้นผู้ที่เป็นคนใหม่นะครับที่เข้ามาบำเพ็ญประโยชน์ก็จะเข้ามาดูแลตัวเองหรือคนคนนั้น ในเวลาสิบชั่วโมงเพื่อเป็นการทดแทนในสิ่งที่คนคนนั้นเนี่ยครั้งหนึ่งได้เคยอุทิศตัวเพื่อประโยชน์ต่อสังคมนะครับแต่ว่าเนื่องด้วยเป็นธนาคารของเวลาอาจจะมีดอกเบี้ยนะครับคนทำดีก็มีดอกเบี้ยเป็นแรงจูงใจเป็นเหมือน motivation นะครับทำไปสองร้อยชั่วโมงเมื่อครบหนึ่งปีได้สองร้อยสิบชั่วโมงดังนั้นคนคนนั้นสามารถที่จะเบิกเวลาต่างๆเหล่านั้นเนี่ยเราก็ไปประกาศ Public นะครับให้คนรุ่นใหม่ที่กำลังสะสมชั่วโมงของการอุทิศตัวเพื่อสังคมเนี่ยนะครับได้เข้ามาทำก็เหมือนเป็นตัวตายตัวแทนนะครับของคนคนนั้นในห้วงหนึ่งที่เขาเคยทำตัวเป็นประโยชน์ต่อสังคมมาแล้วนะครับพอเป็นแบบนี้เนี่ยคนที่มีจิตใจที่ดีนะครับอุทิศตัวเพื่อชุมชนเพื่อสังคมเพื่อคนชราเพื่อคนที่ทุพพลภาพหรือเพื่อกิจการที่เป็นมูลนิธิเพื่อสังคมอะไรต่างๆมาก่อนนะครับสิ่งความดีที่เป็นเวลาที่เขาได้สะสมแล้วก็ได้ ใช้ไปกับการอุทิศตัวเพื่อกิจกรรมต่างๆเหล่านั้นเนี่ยก็สามารถที่จะเบิกออกมาแล้วก็ให้บุคคลที่เป็นคนรุ่นใหม่นะครับที่เริ่มสะสมชั่วโมงอะไรต่างๆเนี่ยได้มีโอกาสเข้ามาทำในสิ่งต่างๆเหล่านั้นที่เป็นประโยชน์ให้กับตัวตัวเขาแนวความคิดนี้เป็นแนวความคิดที่น่าทึ่งมากนะครับแล้วก็ดูจะเป็นประโยชน์ต่อสังคมเอามากๆเลยแต่ทีนี้แนวทางในการต่อยอดนะครับของแนวความคิดจากธนาคารเวลาซึ่งเป็นการรับฝากเวลาที่คนอุทิศตัวเพื่อสังคมนะครับแล้วก็บวกดอกเบี้ยอะไรต่างๆเป็นแรงจูงใจเสร็จแล้วตัวเองสามารถใช้เวลาต่างๆเหล่านั้นให้มีการบริการหรือดูแลตัวเองในยามยากหรือในยามชราภาพอะไรต่างๆเนี่ยก็ต่อยอดเข้าสู่ในเรื่องของธนาคารงานนะครับอันนี้เป็นไอเดียหนึ่งที่อยากจะฝากไว้ในสังคมเลยนะครับว่าเป็นไอเดียที่ต่อยอดจากธนาคารเวลาแล้วน่าจะมีประโยชน์อย่างยิ่งต่อชุมชนนะครับก็คือธนาคารงานเราเปลี่ยนจากการไปอุทิศเวลานะครับเช่นที่บ้านพักคนชราหรืออะไรต่างๆตัวนี้เป็นอุทิศตัวเพื่อการทำงานแต่การทำงานนั้นก็คือแต่ละคนจะมี skill นะครับจะมีทักษะมีความชำนาญหรือมีสายอาชีพของตัวเองที่แตกต่างกันยกตัวอย่างเช่นเรามีชุมชนหนึ่งนะครับเราเปิดโอกาสให้ผู้คนที่หลากหลายสาขาอาชีพเนี่ยได้มาลงทะเบียนหรือ register ในระบบนะครับยกยกตัวอย่างเช่นในชุมชนนั้นอาจจะมีคนประมาณ ห้าพัน คนนะครับในหลากหลายสาขาอาชีพเช่นเป็นช่างซ่อมรถนะครับเป็นช่างไฟฟ้าเป็นช่างประปาเป็นทนายความเป็นคุณหมอเป็นคุณครูเป็นนักวิชาการนะครับเป็นนักธนาคารนักเศรษฐศาสตร์หรือว่าเป็นคนขายอาหารเป็นคนที่รับซ่อมเป็นคนตัดต้นไม้เป็นคนตัดหญ้าเป็นคนสวนอะไรต่างๆเหล่านี้ซึ่งแน่นอนในแต่ละชุมชนนั้นนะครับก็จะต้องมีหลากหลายสาขาอาชีพแล้วเมื่อแต่ละคนที่มี skill ความชำนาญนะครับในแต่ละสาขาอาชีพของตัวเองได้มา register เสร็จเรียบร้อยระบบตรงนี้สมมุติว่าเรามีหน่วยงานกลางที่เป็นธนาคารงานนะครับเป็นหน่วยงานกลางตั้งขึ้นมาโดยที่คน ห้าพัน คนในชุมชนที่มา register ต่างๆเหล่านี้เนี่ยก็สามารถที่จะนะครับไปลงทะเบียนได้ว่าตัวเองนั้นมี skill ความชำนาญหรือว่ามีขีดความสามารถทักษะการทำงานทางด้านใดแล้วเมื่อสมาชิกในกลุ่มนะครับมีความต้องการเช่นยกตัวอย่างว่าห้องน้ำที่บ้านนั้นน้ำไม่ไหลนะครับหรือว่ามีน้ำรั่วต่างๆก็จะติดต่อไปยังธนาคารงานนะครับเพื่อที่จะไปโพสต์ในกลุ่มของธนาคารว่าใครที่มี skill ทางด้านการซ่อมประปานะครับก็ขอให้มาทำงานในส่วนตรงนี้นะครับเมื่อคนที่เป็นช่างประปามาเห็นประกาศแล้วเขาว่าก็สะดวกในห้วงเวลาต่างๆเหล่านั้นเนี่ยนะครับก็มีการติดต่อประสานแล้วก็ไปยังผู้ที่ request นะครับเรื่องของการซ่อมน้ำประปาที่รั่วซึมอะไรต่างๆเหล่านี้ก็เข้าไปซ่อมตัวเองเข้าไปซ่อมในระยะเวลากี่ชั่วโมงต่างๆนะครับตรงนี้เนี่ยเมื่อซ่อมเสร็จเรียบร้อยก็บันทึกไว้ในธนาคารงานนะครับธนาคารงานก็จะบันทึกว่าช่าง A นะครับได้ไปทำการซ่อมประปาให้กับคนคนนี้ที่เป็นสมาชิกเนี่ยใช้ระยะเวลาทั้งสิ้น สองชั่วโมงครึ่งนะครับแล้วก็หลังจากนั้นช่าง A ก็อาจจะไปรับงานใน บุคคลอื่นที่เป็นเพื่อนสมาชิกอื่น อาจจะเป็นการเดินท่อประปาใหม่ การเปลี่ยนท่อประปา การหารอยรั่วอะไรต่างๆ ทุกอย่างจะถูกบันทึกอยู่ในธนาคารงานนะครับ ลักษณะเช่นนี้นะครับ นอกเหนือจากช่างประปาแล้วก็อาจจะเป็น คนที่มีความถนัดทางด้านคอมพิวเตอร์นะครับ เมื่อมาไป register เสร็จเรียบร้อย มีสมาชิกที่มีปัญหาเกี่ยวกับเรื่องการใช้งานคอมพิวเตอร์ เช่น รู้สึกว่าจะมีไวรัสหรือเครื่องช้าหรือต้องการอัปเกรดนะครับ ก็จะโพสต์เข้าไปสอบถามในธนาคารงาน แล้วก็จะมีกลุ่มของผู้ที่มี skill ทางด้านคอมพิวเตอร์เนี่ยนะครับตอบรับ แล้วก็เข้าไปช่วยอัปเกรด เข้าไปช่วยดูแลเรื่องของการกำจัดมัลแวร์หรือไวรัสต่างๆ แล้วก็คำนวณระยะเวลานะครับ แล้วก็บันทึกเอาไว้ที่ธนาคารงานนะครับ ลักษณะเช่นนี้ ผู้คนหลากหลายสาขาอาชีพก็จะมีการแลกเปลี่ยนจะมีการอุทิศตัวนะครับในการทำงานของตัวเองเพื่อเพื่อนสมาชิกอื่น แล้วเวลา แล้วก็ความพยายามต่างๆนะครับที่ในแต่ละคนได้อุทิศเพื่อกลุ่มนั้นจะถูกบันทึกไว้ในธนาคารงาน แล้วเมื่อใดก็ตามที่คนต่างๆเหล่านั้นนะครับประสบปัญหาในด้านอื่นที่ไม่ใช่ skill ของตัวเองอย่างยกตัวอย่างเช่น ช่างประปาที่เก็บชั่วโมงสะสมในการอาสาเข้าไปซ่อมแซมให้กับเพื่อนสมาชิกอื่น เก็บชั่วโมงสะสมได้ทั้งสิ้น สามสิบ ชั่วโมงนะครับวันดีคืนดีนะครับรถยนต์ของช่างประปาคนนี้สตาร์ทไม่ติดนะครับเกิดอาการอะไรที่ไม่รู้ว่าจะเป็นอย่างไรนะครับก็ไปแจ้งธนาคารงาน ธนาคารงานก็จะโพสต์ไปยังผู้ที่ register ว่าตัวเองนั้นเป็นช่างซ่อมรถยนต์ต่างๆนะครับช่างซ่อมรถยนต์ใครที่สะดวกแล้วก็ว่างแล้วอยู่ในละแวกนั้นสามารถที่จะ service ได้ก็จะตอบรับแล้วก็ไปยังช่างประปาคนนี้ที่มีชั่วโมงสะสม สามสิบ ชั่วโมงเนี่ยนะครับก็คือเหมือนกับว่าเป็นการไปเบิก ปริมาณงานของตัวเองที่ตัวเองนั้นถนัดแล้วก็ไม่ต้องใช้เงิน แต่ว่าใช้ skill ของตัวเองเนี่ยอุทิศเข้าไปเพื่อทำงานที่ตัวเองถนัดให้คนอื่น แต่เวลาที่ตัวเองลำบากนะครับเช่นรถยนต์เสียสตาร์ทไม่ติด ซึ่งช่างประปาก็คงไม่ไม่มี skill นะครับหรือไม่มีความชำนิชำนาญในการซ่อมรถยนต์เป็นแน่นะครับก็จะสามารถที่จะแลกเปลี่ยนไปเบิกสิ่งที่ตัวเองฝากธนาคารไว้ในเรื่องของงานที่ตัวเองนั้นทำนะครับแต่เปลี่ยนเป็นลักษณะของบริการอื่นๆ จากเพื่อนสมาชิกอื่นที่มีความถนัดนะครับก็จะได้รับการดูแลในการซ่อมรถยนต์ต่างๆ จากเพื่อนสมาชิกอื่นหักลบกลบหนี้กันไปนะครับเป็นลักษณะของงาน จริงๆแล้วมันก็เป็นลักษณะคล้ายๆของการเทรดในในยุคก่อนๆนะครับก่อนที่จะมีตัวเงินต่างๆเนี่ยเกิดขึ้น ซึ่งแต่ละคนก็จะเทรดสิ่งของกับสิ่งของหรือเทรดสิ่งของกับบริการต่างๆมาในยุคตั้งแต่เริ่มแรกก่อนที่เราจะมีสกุลเงินต่างๆเอาไว้ใช้งาน ซึ่งแน่นอนครับ มันเป็นสังคมที่มีความเอื้ออาทร มันเป็นสังคมที่ทำให้เราเนี่ยไม่ไปเน้นหรือไม่ไปติดยึดกับสกุลเงินหรือตัวเงินหรือค่าจ้างหรือบริการ แต่ตรงกันข้ามมันทำให้คนเราเนี่ยนะครับเกิดความรู้สึกที่ จะทำเพื่อสังคมแล้วก็อยากที่จะฝึกอยากที่จะใช้ความรู้ความสามารถของตัวเองให้เป็นประโยชน์ต่อสังคมในขณะที่ตัวเองใช้ความรู้ความสามารถของตัวเองให้เป็นประโยชน์ต่อสังคมมากเท่าไหร่ตัวเองก็จะมีตัวปริมาณงานนะครับที่ฝากไว้ในธนาคารมากขึ้นเท่านั้นวันดีคืนดีคนคนนั้นหลังจากซ่อมรถเสร็จแล้วนะครับยังมีชั่วโมงสะสมอยู่อาจจะป่วยไม่สบายนะครับก็ใช้ชั่วโมงสะสมของตัวเองที่ไปซ่อมประปาต่างๆเหล่านั้นเนี่ยนะครับกับทางแพทย์นะครับซึ่งอาจจะมาดูแลในอาการป่วยอะไรต่างๆเหมือนเป็นการแลกเปลี่ยนนะครับในการบริการแต่สิ่งหนึ่งที่ดีงามมากๆก็คือว่าในแต่ละคนเนี่ยจะไม่ไปติดยึดกับในเรื่องของตัวเงินแต่ว่าจะจะไปมุ่งเน้นในการใช้ความรู้ความสามารถของตัวเองแล้วก็ไปทุ่มเททุกคนย่อมอยากที่จะฝากเหมือนกับเราอยากมีเงินฝากในธนาคารเยอะนะครับฉันใดฉันนั้นคนเราก็ จะ motivate ให้อยากจะทำงานอุทิศตนนะครับในศาสตร์หรือในสาขาที่ความรู้ความสามารถของตัวเองที่มีที่ที่เราสามารถทำได้เนี่ยเพื่อสังคมเพื่อชุมชนหรือว่าเพื่อคนอื่นเปรียบเสมือนกับว่าเราฝากงานที่ตัวเองทำเนี่ยมากขึ้นเท่าไหร่ความรู้สึกก็เหมือนกับว่าเรามีสแปร์มากขึ้นเท่านั้นแล้วเมื่อเรา ยกตัวอย่างเช่นคนคนนั้นวันดีคืนดีอาจจะต้องมีไปเรื่องของคดีความหรืออะไรต่างๆก็สามารถแลกเปลี่ยนนะครับ ปริมาณงานที่เป็น point สะสมของตัวเองเนี่ยกับทนายความนะครับซึ่งทนายความ คนคนนั้นที่อยู่ในกลุ่มก็จะใช้ความรู้ความสามารถทางด้านของทนายความของตัวเองเนี่ยเข้ามานะครับทำงานเพื่อสะสมเพื่อไปแลกเปลี่ยนนะครับเวลาที่ตัวเองประสบปัญหาอื่นๆเช่นเดียวกันลักษณะการแลกเปลี่ยนต่างๆเหล่านี้เนี่ยจริงๆแล้วมันเป็นแนวความคิดที่ Amazing มากซึ่งมันต่อยอดมาจากธนาคารเวลานะครับมองได้เลยนะครับว่ามันจะทำให้สังคมและชุมชนนั้นจะเกิดความรู้สึกที่ตัวเองอยากจะทำอะไรเพื่อสังคมมากแล้วก็ทำสะสมเอาไว้เปรียบเสมือนแต้มบุญแต่เป็นแต้มบุญที่สามารถเข้าไปแลกเปลี่ยนนะครับเป็นสิ่งสิ่งอื่นได้เวลาที่ตัวเองนั้นประสบกับปัญหาซึ่งก็คือเหมือนกับว่าสะสมบุญเอาไว้เมื่อตัวเองประสบปัญหาอะไรต่างๆก็ใช้แต้มบุญต่างๆเหล่านั้นเนี่ยไปดึงตัวเองให้พ้นจากปัญหาซึ่งมันสัมผัสได้แล้วก็เป็นอะไรที่ realistic นะครับแล้วก็สิ่งหนึ่งคือมันจะทำให้สังคมเนี่ยเกิดความเอื้อเฟื้อเผื่อแผ่ซึ่งกันและกันนะครับก็สิ่งหนึ่งซึ่งอาจจะเพิ่มเติมเข้าไปเพื่อให้มัน realistic มากขึ้นก็คือแน่นอนครับว่า skill ของ แต่ละคนนะครับในลักษณะแต่ละงานเนี่ยเราจะเปรียบเทียบเป็นระยะเวลาก็คงคงยากนะครับเช่นลักษณะของการซ่อมประปาหนึ่งชั่วโมงกับการที่เป็นคุณหมอต้องไปรักษาคนไข้หนึ่งชั่วโมงหรือเป็นช่างไฟฟ้านะครับที่ไปซ่อมไฟฟ้าแรงสูงหนึ่งชั่วโมงนะครับหรือทนายความไปว่าความหนึ่งชั่วโมงนะหรือนักคอมพิวเตอร์ไปซ่อมคอมพิวเตอร์หนึ่งชั่วโมงเนี่ยแน่นอนว่าเราคงคิดเป็นลักษณะของจำนวนชั่วโมงหรือนาทีที่เท่ากันเนี่ยอาจจะยากสักนิดนึงเพราะว่าบางอย่างเนี่ยมันจะมีต้นทุนนะครับอย่างคุณหมอเนี่ยก็จะต้องมีต้นทุนในเรื่องของการศึกษาเรียนรู้การสั่งสมประสบการณ์อะไรต่างๆที่ที่อาจจะไม่เท่ากันไม่ได้บอกว่าอะไรดีกว่าหรือไม่ดีกว่านะครับแต่เพียงว่า ในในในเรื่องของ realistic จริงๆแล้วเนี่ยอาจจะต้องมีคำนึงถึงเรื่องของ weight น้ำหนักนะครับที่เป็น weight ที่เอามาคูณเช่นในสาขาอาชีพนี้ในบริการแบบนี้นะครับในหนึ่งชั่วโมงควร weight น้ำหนักแล้วได้เป็น point สะสมนะครับใครที่เคยสะสมแต้มอะไรต่างๆเนี่ยเราสามารถทำออกมาเป็นลักษณะของหน่วยที่ไม่ใช่สกุลเงินแต่เป็นสกุลงานนะครับว่าสะสมงานเอาไว้ได้หนึ่งร้อย point นะครับคนนั้นสะสมงานเอาไว้ได้สามร้อย point เพราะนั้นสามร้อย point เมื่อต้องการมาแลกเป็นการซ่อมรถแล้วเนี่ยมันสามารถที่จะแลกได้กี่ชั่วโมงกี่นาทีหรืออะไรต่างๆแบบนี้นะครับมันก็จะเกิดทำให้เราเห็นคุณค่านะครับในในงานของคนอื่นนะครับแล้วก็เคารพในเรื่องของคุณค่ากับต้นทุนต่างๆในงานของแต่ละคนนะครับแต่อย่างไรก็ตามเนี่ยสิ่งหนึ่งที่มันจะเกิดขึ้นและดีมากๆก็คือว่าทุกคนไม่ต้องไปขวนขวายว่าตัวเองจะต้องมีทักษะความรู้ความสามารถทำเองทำได้ทั้งหมดเพียงแต่ว่าเราอุทิศตัวเราเองในสิ่งที่เราชอบเราถนัดมากเท่าไหร่เราก็จะมีแต้มงานสะสมในธนาคารมากเท่านั้นแล้วถ้าเกิดว่าใครที่สะสมฝากเอาไว้นะครับก็อาจจะมีดอกเบี้ยนะครับเพิ่ม point ในเรื่องของสกุลงานตัวนี้ในธนาคารเพิ่มมากขึ้นก็เป็นการจูงใจให้คนเนี่ยมาทำงานเพื่อคนอื่นแล้วก็ฝาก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 แต้มงานไว้กับธนาคารนะครับแล้วก็ได้รับดอกเบี้ยเวลาที่ตัวเองเกิดปัญหานะครับในในสาขาหรืออะไรต่างๆที่เราต้องพึ่งพาคนอื่นเนี่ยเราก็สามารถที่จะแลกแต้มงานอันนี้นะครับกับคนอื่นซึ่งกำลังสะสมแล้วก็เป็นสังคมของการแลกเปลี่ยนความช่วยเหลือซึ่งกันและกันได้มากขึ้นนะครับแล้วก็เป็นแนวความคิดของธนาคารเวลานะครับที่จุดประกายมาสู่ในเรื่องของธนาคารงานซึ่งถ้าหากมันเกิดขึ้นในชุมชนหรือในสังคมใดขึ้นมาแล้วนะครับแล้วก็มีระบบในการบริหารจัดการที่ดีพอเนี่ยเชื่อว่ามันจะเป็นสังคมที่อุดมไปด้วยความสมัครสมานสามัคคีความเอื้อเฟื้อเผื่อแผ่แล้วก็ความรู้สึกภาคภูมิใจในตัวเองแล้วก็ที่สำคัญคือไม่จำเป็นที่จะต้องมีเงินทองนะครับแต่ว่าเราใช้ความรู้ความสามารถของเรานะครับยิ่งเราเป็นผู้ให้เป็นผู้บริการในศาสตร์สาขาที่เราถนัดมากเท่าไหร่เราก็สามารถที่จะได้รับการบริการหรือได้รับความเมตตานะครับจากศาสตร์สาขาอื่นที่เราไม่ถนัดเท่านั้นนะครับเพราะฉะนั้นสังคมก็จะร่วมกันได้อย่างมีความสุขนะครับแล้วก็สมัครสมานสามัคคีนะครับก็เป็นแนวคิดดีๆที่เอามาฝากกันในวันนี้นะครับเช่นเคยสำหรับคลิปนี้ก็ขอบคุณและสวัสดีครับ